ครับก็ เสร็จเรียบร้อยครับผม สำหรับเอ่อ อีแตนคันนี้เป็นเพลาลอยครับ เพลาลอย กระบะไม้ครับ คอกสูงนะครับเพลาลอยเพลาเอลครับคันนี้ แต่ก็ ติดมัดจำแล้วนะครับ เสร็จปุ๊บลูกค้ามาดูก็มัดจำก่อนเลย หากกำลังทำสีอยู่ลูกค้าก็มัดจำเลยครับ ก็เช่นเคยครับ เราเน้นสีสันครับ เป็นเพลาลอยแหนบสองชั้นครับคันนี้ ออกไม้สวยอยู่นะครับ เป็นเบรกน้ำมันนะครับ ซับในเราเล่นสีเขียวครับคันนี้ ก็ เน้นสีสันหลากสีครับ เพื่อถูกใจ ท่านผู้ชมที่ เขามีอายุหน่อย ก็กำลังใส่กระจกให้ครับ ลูกค้ามา ดูเองครับ ระวังโดนสีนะเว้ยเฮ้ย อ๋อกระจกครับ ก็ ก็ตอนนี้ก็เหลือคันแดงนะครับ คันแดงเราก็ ยังไม่มีใครมัดจำนะครับ สีสันสวยงามครับคันนี้ เป็นสีแดงครับ ก็เน้นหลากสีครับ ก็จะได้ ถูกใจคนมีอายุหน่อยครับ แต่ถ้าเป็นผมผมก็ชอบทำสีเรียบกับสีเดียวเหมือน สีล้วนครับ นี่ก็มีสินค้าเข้าใหม่หนึ่ง อันนะครับเป็นแมคโครครับ มิตซูบิชิ เอ็ม เอ็ม สามห้าปั๊มนิ้ว control สั้นครับ แล้วก็ หกล้อดำครับ หกล้อดำ คัสซีน่าจะหน้าหกนะครับตัวนี้หน้าหก turn หก turn สี่ครับ แหนบสองชั้นครับ เกียร์ slow ด้วยนะคันนี้เกียร์ slow คานหน้าแท้ครับคานโค้งครับ เครื่องเป็นเครื่องสี่สูบครับ เครื่องเอ่อ ไดนาโตโยต้าไดนาแปดห้าครับ สี่สูบครับ ก็กำลังทำนะครับตอนนี้ แสนกว่าบาทครับทำสีเพ้นลายพร้อม ท่านใดสนใจก็ไปสอบถามเข้ามาที่เบอร์ศูนย์ แปด หก ศูนย์ ห้า เจ็ด สาม เก้า หก ห้านะครับ ก็ หลายคนนะครับที่ไม่ทันคันนี้นะครับเพราะว่าผมบอกว่า ทำเสร็จค่อยชมรูปครับแต่ก็คือลูกค้ามาแย่งกันมัดจำก่อนครับ เลย ลูกค้าทาง YouTube เลยไม่ได้ดูเลยครับเลยไม่ไม่ทันครับลูกค้าบ้านมาซื้อก่อนครับ เป็นลูกค้าอำเภอบ้านผมนี่เลยครับอำเภอบ้านกวดมาซื้อครับ เขตติดอำเภอละหานทรายครับ ได้มาซื้อก่อน แต่ท่านใดที่ไม่ทันก็ สินค้าเรามีมาเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องรีบครับดูรถไปเรื่อยๆครับ เดือนเดือนหนึ่งก็หลายคันครับที่ทำให้เรื่องให้ชม นี่พร้อมเครื่องครับ เป็น สิบเอ็ดแรงนะครับ อี ที หนึ่งร้อยสิบครับสิบเอ็ดแรงครับ เป็นห้าเกียร์เดินหน้านะครับ ก็ลากันเพียงเท่านี้ครับสำหรับรายการนี้ ครับสวัสดีครับ